ป๊าดรถเต็มเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้บรรยากาศยามกลางคืน รถเต็มเลย หน้าบ้านผู้ขาก็รถเต็มไปเบิดเลย ให้เขาเจ้าจอดไปเลยนะ ป๊าดบางคนก็ถือติบข้าวมานำ <laughs> เจ้าถือติบข้าวมานำ คนหลายหลาย รถจะบ่มีบ่อนจอด อันนี้ก็บุญคือกันบ่เนี่ยนะ บุญวันเกิดเบาไก่เด้อพี่น้องเด้อ
มามาพี่น้อง
เสียนนท์
กินข้าวกันต้นกินข้าวกันแล้วกันเปิด
สาว คนท่านนั้นคือสวยแท้บ่บ่ปากบ่ติง เดี๋ยวสิลงไปอั่นถ่ายบรรยากาศอยู่วัดกันเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ๋ยทีมงานบ่าวหลวงแข่งแดนสิงห์มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วไปไวมาฮอดแล้วไปมาพี่น้องเอ๋ย
ป๊าดบ่มีบ่อน
ผลงานความสามารถแฟนเคยยองว่าม่วนหลายพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
บ่มีบ่อนสินั่งแล้วบัด
ทีมงานหมอลำเลืองต่อกอดบ่าวโลดแข้งแดนสิงห์พี่น้องสำนักงานตั้งอยู่บ่อื่นบ่ไกลนั่นก็คือบ้านโพนสักเมืองโพนทองแขวงจำปาสักพี่น้อง
อากาศอากาศร้อนๆคนก็หลายหลายโพดโพ
ใจ รักษา ไม่เธอมาใครมาความใหม่ ฉันก็คงจบ ใจ ไม่เลิกตัวเธอยังรักละเมอทุกวันทุกคืน ที่รักที่รักของคนอื่น รู้ไหมต้องนอนตะเลิน ฝันเธอเพ้อจากใจ เพื่อ ไม่เหงาบ่มีสดชื่นไม่เหงาบ่มีสดเชียววันคืนว่าเป็นตาโยตัวพี่ชายที่ยังแค่เธอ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 สาบานให้วันยังต้องจบกันละตั้งกันที่ดีละไอ้ดีมาตายเกินไปละเพียงใดก็จะใจจากยัง เยอะเจอ บอกเออ เมียเขาเออ อ่ะพิเศษพิเศษขอขอบใจเด้อมาได้รับใจ หน้าเวที
เอาต่อด้วยถุงมักเมียเขาเด้อ
มักไผกับว่ามักมักเมียเขา ระวังสิคิดฮอดเด้อ
คอยให้ทุกทองมามองเป็นทุกเล คิดยากบอกกันเสีย ใจแสดงทรมาน คอยวักหลายปีพ้นผ่านคอยวักหลายปีพ้นผ่านโอกาสมาแล้วก็รอดถึงคนหักแล้วก็ห่างบางกันเหมือนสักข้อแค่จะมาทนอเป็นท่าทางอดีตรักต้นจาก สังหาร ขอบใจรางวัลน้ำใจหน้าเวทีเด้อโอ้ยขอบใจแกงเขาไม่แซ่บแซ่บมาสั่น
จะถ่ายทอดอยู่จะถ่ายไลฟ์สดอยู่แต่สัญญาณบ่มี สัญญาณบ่มี
ไอ้น้ำแตกน้ำแตกเลยบ้า
ล่าสุดไฟดับ ใครแต่หมอลำเขาเจ้ามีแบตสำรอง ไฟดับซุมื้อซุมื้อฝนบ่ตกไฟบ่ดับ เอ้ยบ่แม่นฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้องก็ไฟดับ
ต้องได้ปาดซ้ายต่อนะ ถ้าระบบปาดบ่ได้
โอ้ยไฟเฮ็ดเส้นจ้า ไฟดับ โอ้ย คือมานอนเป็นตาขบาดแท้บ่เดี๋ยวบ่ คือมานอนเป็นตาอีต้นแท้นี่นะ โอ้ เออแล้วมานอนอยู่นี่เลย อืม สิเมื่อบ้านใดเนี่ย โนนชมพู เออ กลับมาหมอลำอีกพี่น้องบัดนี้ หมอลำเขาเจ้าใส่ใส่จักรมันเลยไฟบ่ดับ ไฟเฮ็ดเส้น ไฟเฮ็ดเส้นนี่แหละ มาบัดนี้คนนอนรับบัดละ
แพ้คนตาแม่กอบแม่สีหอหอมตัวตกหอไข่แม่บอกให้มีแต่กอบคืนดีย้อนแม่มีความหังกอบนอนบ่อนปอนต้นน้อยเหี่ยวจงซ้อแม่ก็ได้สายใจลูกผู้ลาบ่ลืมเจ้าสนตายมาคิดไปใส่หัวใจใจไปอยู่ไกลเพียงใดก็บ่ลืมลงในใส่ใจแม่ไหลหุ้มสู่ของทางสายหูแม่ได้ผู้พันลูกอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เจ็ดจ่าสุขสันต์ก็บ่ลืมบ้านเฮาคิดฮอดเจ้าสาย
เอา
เออ
เจ้ามาเฮ็ดหยังอ่ะ
เออ
เอาเอื้อยเมื่อยเนาะไอ้เอื้อยพักแน่ล่ะเนาะ
ได้หักนางแต่โดนแล้ว
ใส่แต่เงินเดือนผู้เดียวอยู่
และสาวสุกัญญาน้องหลงหมายปองจอบแล้วสองโอ้ยได้น้องถึงว่า สาวคนงามมาอยู่ไกลบ่มองแล้วแม่นบ่สนโอ้ยเด้น้องเอ้ยเอ้ยเด้น้องผู้สาวกะเบิดบ่อยาก
แล้วพอเราจะเอียงข้างใส่เนาะ
มา
เอ้ย
เขามาถามมักถามหักกะบ่หลงมักเขา
คิดว่าเอียงเราคือเอียงข้างใส่ที่จริงไม่บ่ดีบ่
เจ้าไปล้างสวมไว้ไว้ให้มันเร็ว
บัดสิมามักมามักเมียเขานี่บ่เสียสมศักดิ์เลย
กูก็ให้กูพักผ่อนแน่มันจะกุ้งเหงเอื้อยหลาย
ไป เฮ้ยเอาไปโลดเดี๋ยวไปสิพับผ้าเบิ่งพี่
เก่งเก่งเอ้ยเก่ง
เอาหัวหน้ามาอีหักหัวมึงไฟจ้ะ
ฮะอีนี่เถอะเอ้ยเผาเฮ็ดได้ไรเจ้าภาพเบื้องนั่นคอยภาพเบื้องนี่
เอา เอาไงลงไปจุกลงไปเอาตันโอ้ยไม่งอดตอดตาแล้วนี่
สะอาดแล้วบ่เอ้ย
เออใหญ่เฮ็ดแล้วแล้ว
เก่ง
เออเอา
โอ้ย
ว่าหน้ามาไอ้ห่าหัวมึง
เจ้าเขาไปหาเรา
สบายดีไอ้
โอ้
เขาว่าเจ้านี่แต่ละมือขี้ข้านเหตุงานเขาว่านี่
เอา
สงสัยเราจอบเบิ่งเจ้านั่น
อีหามึง
เจ้ามานั่งเหงานอนเมื่อกี้นี่
แม่มึงบอกเขาบอก
ผมว่าได้บอก
อีหาผัวมึงตูมือตูเบ็ดกับไก่เฮ็ดนั่นแหละคุณนาย
เฮ็ดจังไหนเมื่อกี้ก็นั่งโศกันอยู่
เอากำลังสูกันพักผ่อนน้อยนึงน่ะเนาะ
เข่ง
เออ
ยับมานี่คอยยอกเจ้าซื้อดอกนี่
อืม
เจ้าแต่ละมือเฮ็ดเวียกดีดีสักตัวนี้
มาได้มาเฮ็ดเบียดีจังสี่ขอเบิกเงินแน่
ขอเบิกเงินเจ้าไปเบิกน้ำผู้จัดการเด้อน้ำบุญสูงพุ่น
เออ เอาเบิกล้ำอายนั่นมา
ผู้นั้นเขาเป็นผู้จ่ายเงินคอยมอบให้เขาแล้วดูนะ
นะ
ฮะ
กูขอเบิกเงินแล้วหายไปเอาน้ำของผู้นั้น
เอาขึ้นอยู่ใส่
เออเอาน้ำลูกน้องแล้วอีก
โอ้ยเจ้าก็บอกไปทั่วอะไร
เอามึงเอา
ลาเออมองพนางเออ สุกัญญาเอ๋ย
ไม่หยังมานี่
อยากได้บ่คันแหวนซอย
ฮะ
โทรศัพท์พร้อมรถใหญ่
บอกอีหลีบ่
โอ้ยเว่าอีหลีนะเนาะ ขั้นตกลงเอาก็ปล่อยแต่ว่าเจ้าต้องปาผัวเจ้าได้
ให้คอยฟ้าผัว
ถ้าสั่นเจ้าบ่ได้
ห่วยผัวคอยยืนอยู่พวกคอยสิได้ปลาอยู่บ่
เอาบอสุกัญญา ขั้นเจ้าตกลงเอากับข่อย แหวนเขาก็จะซื้อให้
สิซื้อให้
ซอยเขาก็จะซื้อให้โทรศัพท์เขาก็จะซื้อให้เจ้าอยากได้รถขี่เขาก็จะซื้อให้เจ้า
เออของคอย เจ้าบอกให้คอยนักใจหลายบัดนี้
เอาช็อตเอาช็อตจีบกันซะหน่อย
เจ้าบอกจังสี่คอยก็อุกใจและใจคอยคืดจังไหน
จะเอาไปให้เพื่อน
ข้าจะคืดน้ำผัวก็ยังจะขั้วน้ำพายสู่อีแม่ จักสิเฮ็ดจังไหน
เจ้าสิไปขึ้นยากขึ้นซ่าอย่างนี้ข้าจะตัดสินใจคอยกสิพาเจ้าไป ออกจากความทุกข์ความยากนี่บ่ต้องปัดต้องกวาด ไปอยู่คอนโดน้ำข่อยบอลสนุกสบายเพิ่นเป็นอย่าง
แต่ข่อยสิลืมได้ติลูกกับผัวลูกข่อยถ่าอยู่ อยู่น้ำปูข่อยอยู่บ้านนอกของขมีพุ่นตั้งสองคนพุ่น
สรุปแล้วเจ้าบ่ไปบ่ดู
ละมาบัดนี้ละพี่เอ้ยพี่ เท่าแก่ข่อยก็เอิ้นอ้ายได้ตัวเนาะ
เอาเอิ้นอ้ายแล้วสิตีหยังกันนี่
ลาฟังพี่ใส่ดอกก้าวตาง ก้าวต่างมันหวานใจนอนให้หูดอกพี่เอ้ย แม่นอีหลีบ่เจ้าว่าว่าคนอยากได้หยังก็สิได้
ข้าจะไปตอนนี้คอยเสียหายจะโหลดเจ็ดแสน
ฮะ เจ็ดแสนอีหลีบ่
ข้าจะให้คอยใบแขน
น้องสวยน้องงามขนาดคนคนอ้อยอ้อยกินข้าวอยากขอเป็นทาสหักสาย อยากไปเป็นคู่อยู่กับน้องตลอดไป อยากไปเป็นคู่อยู่กับน้องตลอดไปอายอยากแต่งสาวไว้ผู้สาวยังไม่ลูกนี้ ผู้สาวหอบสองน้องเคยมีผัวผ่านมาไม่มีครอบครัวไอ้หักด้วยตัวแต่เธอคนนี้ ยังส่งคุณค่าอยู่ในสายตา ยังส่งคุณค่าอยู่ในสายตา ไอ้หักน้องอีหลีผู้สาวกับสองโลกนี่ยัง ไปไปไปบัดนี้แหบแห้งละ
ค้างเครื่องแต่ละคน
ละมาบัดนี้ละพ่อแม่เอ๋
โอ้เนี่ยเบิ่งอายได้มาครับหาก็ได้สุกัญญา
ย เอา ไอ้
โอ้ย เฮ้ย
ฮะ
ป้าคือแต่งตัวจบงามแท้เฮ้ย
เอา เจ้ามาเฮ็ดหยังนี่
เอา
เมียนี้ตามผู้บ่าวแล้ว
เมื่อนี้อายบ่เหตุการณ์เหตุงานสะตัว เพราะว่าอายนี่มีเรื่องกลุ่มอกกลุ่มใจอยากมาบอกมาว่ากับสุกัญญาน่ะนะ
นี่ไอ้ เจ้าสิมาหาข่อย เจ้าคิดหยังเจ้ามาหาข่อยมานี่
เอา
เจ้าบอกว่าสองสาม อาทิตย์ละเทื่อสิมาตอนนี้ตั้งสามสี่เดือนแล้ว
สุกัญญาคันอายบ่มีเรื่องด่วนอายก็บ่มาดอกปกติวันอาทิตย์อายจังมาแต่วันนี้อายมีเรื่องอยากมาถามสุกัญญาสะดอก
ไม่เรื่องอีหยัง
สุกัญญาเอ้ยเดี๋ยวนี้อายได้รับจดหมายจากอีพอทั้งบ้าน ว่าเฮานั้นบ่ได้ฝากเงินฝากคำเมื่อบ้านเมื่อซองเจ้าเป็นผู้เบิกแต่ละเดือนเจ้าบ่ได้ฝากสะบ่เฮ้ย
เอา เจ้าคือสร้างบาทให้ไอ้ เงินไผเงินมันผู้นั้นหากับผู้นั้นเก็บตัว
เอาเจ้าลืมไปแล้วบ่เฮ้ยคอยเป็นผู้เหตุการณ์เหตุงานเจ้าเป็นผู้เบิกแต่ละเดือนสุกัญญา เปลี่ยนอกเปลี่ยนใจซะเถอะสุกัญญา
สิเก่งใจยัง
คันว่ามันได้ผิดได้พลาดไปแล้วก็เปลี่ยนอกเปลี่ยนใจซะเถอะนะ กลับเมื่อบ้านเมื่อซอง
หยุด มึงเชื่อบ่เดียวนี่ มึงอย่าสิมาหวังว่าอ้อยกูกูน่ะสิเมื่อบ้านเมื่อซองมึงอีกบ้านนอกคอคามีนั่น เขาที่จอกมาชั่วโมงกับบ่มีเงื่อนที่อยู่กับบ่มียังสิหากูเอากูเมื่ออีกกูละขึ้นถึกแล้วที่กูเอาผัวหังผัวมี
สุกัญญา อย่าสุเป็นหายจังสันทองเอ้ย
อย่าไปยอมมัน
ท่านได้ผิดได้พลาดไปแล้วไอ้ายก็บ่ว่าดอก กลับเมื่อบาทเมื่อซองคือได้
มึงมามา เข้าใจที่กูบ่เมื่อนี่ฮะเอ้ยแข้ง
หนีไปนำผู้บ่าวเลย
เอ้ยแข้ง
สุกัญญา
เอ้ยก็จักว่าไปตายทักไหนเอ้ยกันเลย
เจ้าเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้บ่สุกัญญา
ไอ้หยังมันเหตุให้เปลี่ยนความหังความมีความมีเงินมีคำมันเหตุให้เปลี่ยนได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างให้จะจำไว้เด้อ
ไอ้บ่คิดบ่ฝัน ว่าเจ้าสิใจง่ายได้ถึงขนาดนี้สุกัญญา
สิ่งที่มึงบ่คิดน่ะมันเป็นไปแล้วให้มึงจำเอาไว้มึงจำเอาไว้
เอา เป็นอีหยังอีสุกันยะ
บุญจันทร์ฟัง
ก็เสียงดังปึ้นปึ้นอยู่ว่าบ้านอายเมืองเขาบอก
คำเมี ยเว้า
ไอ้ฮะสแตกยังเอ่ย
เอา
เจ้าจะบอกให้คอยศูนย์เด้อ
เอาอีหาผัวมึง มาน้ำกันกับพิษกัน
บุญจันทร์ฟังคำเมียเว้าเมียของเฮา มาเว้า ง่าย สุกัญญา
ไม่ยัง
เปลี่ยนอกเปลี่ยนใจยังท่านนะ กลับเมื่อบานคือทอดลูกเขานะ
ตี ไอ้บุญจันทร์เจ้าเบิ่งป่าข่อยเด้อ กูบ่เมื่อ บ้านนอกข่อยก็มีเฮือนสิอยู่ก็บ่มี
เอา
เมียเอ้ยเมีย
คันผิดไปอายบ่เว้า
เฮือนหลังน้อยกับเฮือนของเฮา
ก็ตาม
คันผิดไป
อีหาขวมึง
อายบ่เว้ากับเมื่อบ้านดอกรวมกัน
อยากอยู่เฮือนหลังใหญ่ๆ เมื่อน้ำมันเมื่อน้ำมัน
อย่าไปบอกเอ้ยถ้าอยากจะเป็นเมียแล้วโหลดไป
เอา อีหามึง
จะไปเอาโหลด
สุกัญญาเอ้ยใส่ว่ามาโนเพื่อบ้าน มาสร้างก่อไว้นำกัน เมียสิไปเสวยสุขเจ้าเหตุลงสันโมโน
เมื่อสาลาเมื่อโลก
เจ้าบ่ต้องเอาขออ้างเรื่องนั้นมาเว้า ค่อยคิดถึงแล้วค่อยตัดสินใจถึงแล้ว
เอา
ค่อยสิบ่กลับไปทุกข์ไปยากกับเจ้าอีกไอ้บุญจันทร์
เอาทั้งสองจากบ้านมาด้วยความหาย
เมื่อกินพริกกินเกลือน้ำเฮาคนลาไปเมื่อเมื่อ
หวัง อนาคตสดใส
อีห้าขวบ
ทำงานใด
ผัวจับกับว่าให้จับมาเนี่ย
คือบ้าน เธอ
ทราบว่าจะอ่อนของเขา
เมื่อนำกันเนาะสุกัญญาเนาะ
กูบ่มา กูแอบกูได้ยินมาว่ากูบ่มา
คอยบอกคอยจ้าเขานี้
เมียเอ้ยเมีย
ผัวมึงไหนนั่น
ให้อ้ายยกมือใส่เจ้า
เมื่อนั่นล่ะเมื่อ
ให้อ้ายยกมือใส่
มันบ่ได้เงินได้คำเมื่อหา
เจ้า ก็ยอมได้
หาอยู่บ้านนอกเขาคือเก่าล่ะ
แม่นสุ
กูเป็นไปแล้ว เงินคำมันเห็นให้คนตาบอดผู้ใดสิทนทุกข์ผู้ใดสิทนยากความหังความมีผู้ใดก็อยากได้แพ้ก็อยากพ่อแพ้ก็อยากผันแม่นบ่แม่
สุกัญญา ขันมึงบอกกลับกันแล้วไป อ้ายขอเงินเดือนที่อ้าย ทนสู้ทุกข์สู้ยากมาเป็นเวลาสี่ห้าเดือน
ใจละเงินมันนั่น
อ้ายสิเอากลับเพื่อให้ลูก
มึงอยากได้เงินเดือนมาติเอาดากกูนี่
เอาอีหาขวามึง
สุกัญญา
ใจแต่กูมึงแน่
ภาษาหยังกูที่ให้มึง
มึงนี่
มดเดียวบาวนอนตุ่นกู
ตั้งสัวหายอีดีโนสุกัญญา
อีหาขวามึง
นี่ไอ้บุญจันทร์ ควรสิเว้าเด้อตัดสินคำเป็นผัวเป็นเมียกันบ่ให้มันมีเยื่อใยต่อกันให้จะกลับเมื่อบานเฮือนสั้นไปหาลูกอ่อนแต่เจ้ากลับตาย้อนไปแล้วอย่าสิบอกให้ลูกให้เต้ามึงมานำมาตากเอากูกลับขึ้นเมื่ออีกจังไหนกูกลับบ่กลับบ่เมื่อ
มึงคือกัน ถามเมื่อใดมึงหนึ่งมึงบ่ต้องกลับเมื่อบ้านนอกขอคันแม่ของกูอีก
เอ้า กูบ่เมื่อ
แต่มึงตายอยู่ในเมืองแห่งนี้ก็แล้วกันสุกัญญา
ถ้ากูตายเป็นผีกูกับบ่เมื่อถ้ากูจื้อได้กูบ่เมื่อ
ละเบาคอยเบาคอยจ้าในข้ากันหยั่วกันเมื่ออีหลี
นี่เอื้อย ไปโลด
เอา
ไปโลดไปโลด
เอาอีหาขวามึง
โอเค
เจ้าเมื่อน้ำนองชายเจ้าโลด กูบ่เมื่อแหละไปโลด อยากได้เงินได้ครับก็ไปหาเอาเอง
เอา
เดี๋ยวนี้เด้อเว้ากันความเข้าใจลงจากเฮือนจากซ่านกูไปเดี๋ยวนี้ถ้ากูให้เวลาแค่หาหน้าที่กูกูขึ้นมาเห็นอีกชูตาย ตาย ตาย
เอาอย่าขวามัน
สุกัญญา สุกัญญา
ระวังอย่าบ่นมัน อยู่กันยา อยู่กันยา อีหาขวามึง จังสั้นแล้ว เป็นจังไหนล่ะ จังสี่เนี่ยกูบอกว่าอยากขึ้นมาไทยมาไทย ก็ปากันมาหลายคนเลยยอดจังสี่แล้ว มาหาเงินอยู่ไทยนี่ เป็นจังไหนเนี่ยมาเนี่ย อีห่าเนี่ยบ่ห่วงผัวสั่ง ติดของไงน่ะลืมของเก่ามาเนี่ย
บุญจันทร์โน ได้แต่แขน
เนี่ย เนี่ย อีห่ามึงบอกขึ้นมาอีดีอีนี่
ตาแนมสองโอ้ยน้ำเมีย
มันได้ของใหญ่น่ะลืมมาเนี่ย
เสียแล้วโน โนเมียแพง
เป็นจะได้บาว
เจ้าห่างไกล นอลืมอาย
เงินครับคำเกกกับบ่มีกูบอกอย่าให้มันเบิด
จนเมื่อเที่ยง อันอิดลา ทางกาย กะลา โล
บอกว่ากูเบื่อใจเด้อ
เหลือแห้งเด้ เหลือแห้ง หวังขันตั้งต่อ ทนสู่งานแต่ละ
สงสารเด้โอ้ยผู้เจ้า โอ้ยตอนนี้ ได้ป่วยโซ พ่อผู้เฮาน้องเป็นใคร หนาวได้ได้ใครบ่สวงพี่น้องเออเออ ไอ้คำพาอยู่ใส่พวกกูนั่นไอ้ โอ้ยได้ดวงจังเป็นดวงอีน้อย สิไปสนนอกเพื่อไผ ละคาใส่ บรรดาไทย มาละใจ แค่เด้ ยปู พ่อปูเป็นจังไดอาการไข้พ่อปูหนาวแห้ง นาเลียเอ้ยคนผู้น้อยจากเสียดว่าใจใจ ละเนียมเฮนาปู พะเนีย หนาวแห้งบ่บ่ปู
แม่ละลูกเอ้ยพอไข่หลายแล้วเลย มันหลายมือแล้วพอไข่นี่
สงสารได้ผู้เป็นผู้อายเอ้ย โอ้ เวรท้องแม่พวกคือสู่บ้าน พ่อบอกคือโอ้ยสู่บ้าน
ไข่หลายมือแล้วพอนี่
อากา รเจ้า ผาดป่วยโส เอ เอน้อผู้น้อง พ่อปู่ ซอย
บัดนี้หลานเอ้ยหลานความเจ็บหลายพอครั้งโอ้ยโอ้ยเด้อพอหนักหน่วง